เรื่องใหญ่มาแล้วครับ ชายผู้ทำนายวิกฤตปี 2008 และทำเงินมหาศาลจากการล่มสลายของตลาด Michael Burry เพิ่งจะพลิกกลยุทธ์ครั้งประวัติศาสตร์ เขาทิ้งเดิมพันฝั่ง short ที่มีต่อหุ้น tech สุดร้อนแรงอย่าง NVIDIA และหุ้นจีนทั้งหมด แล้วทุ่มเงินมหาศาลเข้าซื้อหุ้นในสองกลุ่มอุตสาหกรรมที่หลายคนมองข้าม นี่คือสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างหรือเปล่า เขากำลังมองเห็นวิกฤตครั้งใหม่ที่คนอื่นยังมองไม่เห็นหรือไม่ เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาผ่าพอร์ตล่าสุดให้ฟังแบบหมดเปลือกครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog ผมเคน วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในแวดวงการลงทุนตอนนี้เลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมตลาดกันก่อนนะครับ Bitcoin ล่าสุดทะยานทำ all time high ใหม่ แตะระดับ 124,000 เหรียญไปแล้ว ตอนนี้ราคาก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาบ้าง ยืนอยู่แถวแถวๆ119,000 ถึง 121,000 เหรียญ แต่ที่น่าสนใจคือข้อมูลบอกว่านักลงทุนสถาบันยังคงเข้าซื้อต่อเนื่อง นี่คือภาพของสินทรัพย์ที่คนมองว่าเป็น digital gold เป็นหลุมหลบภัยในยามวิกฤต ที่ถึงแม้จะผันผวน แต่ก็ยังคงแข็งแกร่ง ส่วนพี่ใหญ่อย่างทองคำแท่ง ตอนนี้ราคาก็ยังยืนในระดับสูงมากครับ อยู่ที่ประมาณ 3,340 ถึง 3,360 เหรียญต่อออนซ์ แม้จะมีการย่อตัวลงมาบ้าง แต่ก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่ทุกคนวิ่งหาเวลาไม่มั่นใจในระบบการเงิน ทีนี้ตัดภาพมาที่ตลาดหุ้นอเมริกา S&P 500 กับ NASDAQ เพิ่งทำจุดสูงสุดใหม่ไปเมื่อไม่กี่วันก่อน แต่ล่าสุดก็เริ่มย่อตัวลงมาแล้วครับ หลังจากตัวเลขเงินเฟ้อค้าส่ง หรือ wholesale inflation ออกมาสูงกว่าที่คาด ตัวเลขนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันทำให้ตลาดเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะลดดอกเบี้ยในเร็วๆนี้จริงหรือเปล่า และที่สำคัญที่สุดคือ ความตึงเครียดเรื่องภาษีระหว่างอเมริกากับจีน ที่ยังคงคุกรุ่นอยู่ตลอดเวลา ประธานาธิบดีทรัมป์ยังมีท่าทีที่แข็งกร้าวทำให้supply chain ทั่วโลกปั่นป่วนไปหมด เห็นภาพไหมครับ ตลาดมันกำลังส่งสัญญาณที่ขัดแย้งกันเอง สินทรัพย์เสี่ยงอย่างบิตคอยน์กับหุ้น tech ก็วิ่งทำ all time high แต่ในขณะเดียวกันสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำก็ราคาสูงลิ่ว แถมยังมีข่าวร้ายเรื่องเงินเฟ้อกับสงครามการค้ารออยู่ ความไม่แน่นอนแบบนี้แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องมาดูพอร์ตของ Michael Burry กัน ทีนี้ทำไมการเคลื่อนไหวของเบอร์รี่ครั้งนี้ถึงน่าตื่นเต้น เพราะมันคือการกลับลำ 180 องศาครับ ต้องเข้าใจภาพก่อนว่าในไตรมาสแรกของปี 2025 หรือ Q1 ที่ผ่านมา พอร์ตของเบอร์รี่นั้นมองลงแบบสุดๆ หรือ bearish มากๆ เขาแทบจะเทขายหุ้น long ทั้งหมด เหลือไว้เฉพาะตัวเดียวคือหุ้นเครื่องสำอางเอสเต้ลอเดอร์แล้วไปเปิดสถานะ short หรือซื้อ put options เพื่อเดิมพันว่าหุ้นจะร่วงหนักๆ ใน 2 กลุ่มหลัก 1 คือ NVIDIA ครับ เขามองว่าราคาหุ้นมันวิ่งไปไกลเกินพื้นฐานเพราะกระแส AI hype มีความเสี่ยงเรื่องการควบคุมการส่งออกชิปไปจีน และการแข่งขันที่เริ่มสูงขึ้น เขาเลยซื้อ Put Options มูลค่ามหาศาล เพื่อเดิมพันว่าราคามันจะลง 2 คือกลุ่มเทคจีนครับ Alibaba JD.com PDD Baidu เขามองว่าเศรษฐกิจจีนฟื้นตัวช้ากว่าที่คิด มีความเสี่ยงเรื่องกฎระเบียบภายในประเทศ และความตึงเครียดกับอเมริกา นี่คือภาพของเบอร์รี่เมื่อ 3 เดือนก่อนครับ เดิมพันว่าเทคที่คนแห่กันเข้าไปซื้อจะพังทลายลงมา แต่พอมาถึงไตรมาส 2 ที่เพิ่งมีเอกสารยื่นต่อกลตสหรัฐ รายงานออกมาล่าสุดเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม เบอร์รี่พลิกเกมทั้งหมดครับ เขาปิดสถานะ short พวกนั้นไป แล้วทุ่มเงินซื้อหุ้นใหม่ 8 ตัว และ 3 ตัวที่ใหญ่ที่สุดมันบอกอะไรเราได้เยอะมากครับ เดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพให้ดูนะครับ นี่คือ top 3 ที่เบอร์รี่เข้าซื้อใหม่ในไตรมาส 2 ปี 2025 อันดับ 1 United Health หรือ UNH ซื้อไปกว่า 190,000 ล้านเหรียญ คิดเป็นสัดส่วนเกือบ 25%ของพอร์ตที่ซื้อใหม่ อันดับ 2 Regeneron หรือ REGN ซื้อไปอีก 150,000 ล้านเหรียญ สัดส่วนอีก 24%และอันดับ 3 Lululemon หรือ LULU ซื้อไป 95,000 ล้านเหรียญ สัดส่วนอีกเกือบ 22%ดู 2 อันดับแรกสิครับ United Health กับ Regeneron นี่คือหุ้นกลุ่ม Healthcare หรือกลุ่มโรงพยาบาลและยา ซึ่งเป็นกลุ่มที่เรียกว่า defensive stock ขนานแท้ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือแย่ คนก็ต้องป่วย ต้องหาหมอ ต้องใช้ยา การที่เบอร์รี่ทุ่มเงินหนักขนาดนี้ในกลุ่ม Healthcare เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าเขากำลังเตรียมพร้อมรับมือกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย หรือ recession ที่เขาเชื่อว่ากำลังจะมาถึง และที่น่าสนใจสุดคือไม่ใช่แค่เบอร์รี่นะครับ แต่วอร์เรน บัฟเฟตก็เพิ่งเปิดเผยว่า Berkshire Hathaway ก็เข้าซื้อหุ้น United Health เหมือนกัน กูรูระดับโลกสองคนมองไปในทิศทางเดียวกัน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนครับ ส่วนตัวที่ 3 นี่น่าสนใจมากครับ Lululemon หรือ LULU ทำไมถึงน่าสนใจ เพราะหุ้น LULU ปีนี้ร่วงไปแล้วเกือบ 40%นี่คือสไตล์ของเบอร์รี่เลยครับ เขาชอบซื้อของดีตอนที่คนอื่นกำลังกลัวจนโยนทิ้ง เขามองว่าแม้ราคาหุ้นจะตก แต่แบรนด์ลูลูยังแข็งแกร่งมาก เป็นแบรนด์พรีเมียมที่คนยอมจ่าย และที่สำคัญคือการเติบโตในตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะในจีนยังไปได้อีกไกลมาก นี่คือการเดิมพันกับคุณภาพที่จะรอดพ้นวิกฤตไปได้ ไม่ใช่การซื้อหุ้นตามกระแส แล้วหุ้นจีนล่ะ เขาไม่ได้ทิ้งไปทั้งหมดนะครับ แต่เขาเปลี่ยนวิธีเล่นจากการ short หรือมองลงใน Q1 เขาเปลี่ยนมาเป็นการเพิ่มสัดส่วนการถือครองหุ้นอาลีบาบาหรือบาบาขึ้นอีก 25%และ JD.com อีก 50%นี่คือความฉลาดของเขา เขาไม่ได้มองว่าจีนจะพังทั้งหมด แต่เขามองว่าบริษัทที่เป็นผู้ชนะอย่างแท้จริงในจีนอย่างบาบาและ JD ตอนนี้มีราคาที่ถูกมากจนน่าสนใจ เขาเปลี่ยนจากนักลงทุนที่มองภาพใหญ่ มาเป็นนักเลือกหุ้นรายตัวในตลาดจีน หรือ Stock Picker แล้วครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงอะไร มันสะท้อนให้เห็นว่าในมุมมองของ Michael Burry ตลาดกำลังเข้าสู่ช่วงเปราะบางอย่างมากนะครับ เขากำลังถอนตัวออกจากสินทรัพย์ที่วิ่งด้วยความคาดหวัง และกระแสอย่างหุ้น AI และย้ายเงินไปยังสินทรัพย์ที่จับต้องได้ มีกำไรจริง และเป็นสิ่งจำเป็นอย่าง Healthcare หรือมีแบรนด์ที่แข็งแกร่งมาก ๆ อย่าง Lululemon นี่คือการเตรียมตัวรับกับพายุเศรษฐกิจครับ แล้วมันเกี่ยวกับพวกเราชาวคริปโตด็อกยังไง เกี่ยวมากครับ สิ่งที่เบอร์รี่ทำในตลาดหุ้น ก็คือสิ่งเดียวกันที่พวกเราหลายคนทำในโลกของสินทรัพย์ทางเลือก เขาหาหลุมหลบภัยครับสำหรับเขาหลุมหลบภัยคือหุ้น Defensive สำหรับพวกเราหลุมหลบภัยคือทองคำและบิตคอยน์เบอร์รี่เองก็เคยพูดถึงทองคำว่ามันถึงเวลาของทองคำแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกิดวิกฤตในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโต ซึ่งตอนนั้นคือวิกฤต FTX เขามองว่าทองคำคือ safe haven ที่แท้จริง แต่ในขณะเดียวกันโลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับบิตคอยน์ได้พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นทองคำดิจิตอลที่มีคุณสมบัติในการเก็บรักษามูลค่าเหมือนกัน แต่เคลื่อนย้ายง่ายกว่า เข้าถึงง่ายกว่าในยุคดิจิตอล การที่เบอร์รี่กำลังตั้งรับกับวิกฤต มันยิ่งตอกย้ำว่าการมีสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงอย่างบิตคอยน์หรือทองคำติดพอร์ตไว้ เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยในเวลานี้ครับ สรุปสั้นๆนะครับ 1. ตลาดตอนนี้ผันผวนสูง แม้หุ้นและบิตคอยน์จะทำ all time high แต่ความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อและสงครามการค้ายังอยู่ 2. Michael Burry พลิกกลยุทธ์ครั้งใหญ่จากที่เคย short หุ้น tech และจีนในไตรมาสหนึ่ง 3. เขาเปลี่ยนมาทุ่มเงินซื้อหุ้นกลุ่ม Healthcare อย่าง UNH และ REGN เป็นหลัก ซึ่งเป็นสัญญาณว่าเขากำลังตั้งรับภาวะเศรษฐกิจถดถอย และ 4. เขาเข้าซื้อหุ้น Lululemon ที่ราคาร่วงหนัก เป็นการเดิมพันแบบ contrarian กับแบรนด์คุณภาพสูง และ 5. การกระทำของเขาตอกย้ำความสำคัญของการมีสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยง ซึ่งสำหรับพวกเราก็คือทองคำและบิตคอยน์นั่นเองครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย ส่วนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวคริปโตทองคำเศรษฐกิจ อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ และตอนนี้ Stock Signal Screener เปิดให้สมัครแล้ว เครื่องมือช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ คริปโต ที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ